ขอให้วันนี้เราทุกท่านหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายเจ็บป่วยหายเป็นไข้ทางใจกันเสียทีแม้ร่างกายตลอดหนึ่งชาติชีวิตนี้อาจจะไม่ได้เจ็บป่วยอะไรพระพุทธเจ้าตรัสไว้แต่อาการป่วยทางใจเราทุกคนก็สามารถที่จะเจ็บไข้ป่วยทางใจด้วยการที่เข้าไปยึดมั่นถือมั่นว่าสิ่งนั้นจะเป็นของเราและสุดท้ายก็ไม่เข้าใจสัจจะความจริงว่าทุกสิ่งเขาล้วนแต่เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยเป็นธรรมดาแต่เมื่อเข้าไปยึดถือยึดมั่นว่าสิ่งนั้นต้องเป็นของเรา ก็กลายเป็นป่วยทางใจเพราะทุกอย่างเขาเปลี่ยนไปเป็นธรรมดาใจก็ไปยึดมั่นว่าสิ่งนั้นที่เป็นของเรากำลังหายกำลังหักกำลังพังกำลังแตกไปวันนี้ขอให้หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายเจ็บป่วยหายเป็นไข้ทางใจแม้ทางกายจะเป็นอะไรก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาขออย่าให้ใจป่วยใจไข้วันนี้หายป่วยเสียทีด้วยการทำใจดีๆมาพิจารณาว่ามีอะไรบ้างที่ไม่เคยหลุดมือเราไปมีอะไรบ้างที่ไม่เคยหายไปจากชีวิตคนอื่นไม่เคยหายไปจากชีวิตเราวันนี้จะเป็นวันที่เข้าใจและจะต้องหายป่วยทางใจกันให้ได้อย่างน้อยก็ไม่น้อยไม่มากยังไงก็ต้องดีขึ้นทุกวันดีวันดีคืนดีขึ้นทุกวันขอให้วันนี้หายป่วยหายไข้หายทุกข์หายโศก และขอให้ไม่มีโรคมีภัยทางใจให้พิจารณาให้ได้ว่าทุกอย่างก็ล้วนแต่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นธรรมดาไม่มีอะไรที่เป็นของเราจริงจังเที่ยงแท้เราแค่มามีส่วนร่วมในการรู้การเห็นในการครอบครองและสุดท้ายทุกอย่างก็หลุดมือไปอยู่ดีขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีหายป่วยหายไข้หายทุกข์หายโศก ขอให้มีโชคดีด้วยการคิดดีพูดดีทำดีชีวิตก็จะดีตามลำดับแห่งกาลเวลา ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ
ขอกราบขอบพระคุณพระอาจารย์ศักดาด้วยนะคะ ที่มาให้กับขวัญและกำลังใจกับเจ้าแล้วเนี่ย ที่กำลังทำงานแข่งกับเราก็เป็นพลัง ทั้งหมดค่ะ
ในเพจของมูลนิธิองค์กรทำดีของโยมบุ๋มเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีขอร่วมบริจาคสร้างห้องน้ำ
ค่ะ
นู่นนี่นั่นอะไรตลอดคนชุดนี้ทำจริง ทำจริงแต่แน่นอนล่ะทุกอย่างมันมีภาพอยู่ในนั้นเสร็จอะถ้าจะบอกว่าสร้างภาพ
โอ้โหสร้าง10 กว่าปีไม่ไหวอะพระอาจารย์มันเหนื่อย
หรือ มัน ไม่ใช่เข้าเนื้อไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย
โอ้ย
อย่าพูดคำว่าเข้าเนื้อ
เอาคอนโดไปเซ้งแล้ว <laughs> หนูอะ
จริงๆ
ค่ะ
เอ้างั้นก็ให้กำลังพิจารณาว่าที่ยอดหญ้าข้างล่างโน้นก็เป็นฟ้า ฟ้าไปแตะจนถึงพื้นข้างล่าง แล้วแต่ว่าใครจะเลือกเป็นฟ้าที่ยอดหญ้าข้างล่างโน้น กับการเป็นฟ้าที่อยู่ข้างบนนี้และข้างบนสูงๆยิ่งยิ่งขึ้นไปก็ยังมีฟ้าสูงขึ้นไปไม่รู้จักจบ เราคิดว่าเราเก่งเราคิดว่าเราเลิศเราดี ก็ยังมีคนที่เหนือจากเราไม่ว่าจะเหนือด้วยการใช้เล่ห์เพทุบายก็ยังมีความเหนือชั้นด้วยกลโกงเล่ห์เหลี่ยมต่างๆหรือว่าจะเหนือด้วยความดีเราคิดว่าเราดีจริงๆและเป็นคนดีจริงๆ ก็ยังมีคนที่ดีกว่าและเลิศกว่าประเสริฐกว่าถึงซึ่งความใกล้สิ้นกิเลสมากกว่าเหนือฟ้าก็ยังมีฟ้าสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ขึ้นอยู่กับใครจะพอใจในฟ้าที่ตัวเองเป็นอยู่บางคนก็เลือกที่จะเป็นฟ้าที่ยอดหญ้า
มีอะไรทับอยู่ไหม บอกอีกทีมีอะไรทับอยู่ พูดช้าๆ
เป็นความจริงที่ว่าในทุกๆภัยพิบัติเราทุกคนกำลังวิ่งหนีออกจากพื้นที่ภัยพิบัติแต่จะมีคนอยู่กลุ่มหนึ่งที่กำลังวิ่งเข้าไป
เห็นแสงไฟจากปลายกล้องที่สอดเข้าไปไหม ไม่เห็นโอเค
เขาไม่ใช่ว่าไม่กลัวตาย แต่เขากลัวคนอื่นจะตายมากไปกว่านี้ ทุกคนมีภาระมีห่วงที่ต้องดูแล แต่สุดท้าย เมื่ออุดมการณ์มันมั่นคงเขาก็พร้อมที่จะเข้าไปเสี่ยงเพื่อที่จะให้คนอื่นได้มีโอกาสที่จะรอด1 นาที อาจจะมีความสำคัญสำหรับบางคนมากมาย
ไม่ไกลแล้วลุง ลุงอยู่สายตัดไหมสายแก๊สไหม
ลุงอยู่แถวที่ลุงเชื่อมใช่ไหม อ๋อเชื่อมไอ้รถเชื่อมเลยนะ
เห็นขาถามเขาว่า ถาม ขาลักษณะใช่ของเขาไหม
เขาจึงต้องใช้1 นาทีให้คุ้มค่าที่สุด1 นาที1 วินาทีสำหรับการประคับประคองชีวิตหลายๆคนให้ได้กลับบ้านไปเจอครอบครัว ไม่ใช่ว่าคนกลุ่มนี้ไม่มีครอบครัวทุกคน